การ์ตูน Lovely Sakura ตอนลิขิตรักซ่อนปมร้าย EP ที่ 7อะไรกันน่ะ ตัวอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ แต่ไหนแต่ไรมาซอยหมู่บ้านจัดสรรของเรา มันไม่เคยเกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้นี่นา ในเวลาดึกของเมื่อวานได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดค่ะ พบร่างชายปริศนา มีบาดแผลฉกรรจ์คล้ายการถูกดูดเลือด โดยจุดเกิดเหตุคือหมู่บ้านจัดสรรติดกับ Live Music Club และผู้ที่พบเห็นร่างเขาเป็นคนแรก คือนางสาวเกวลิน บัดซบเอ้ย แถวบ้านคุณเกลซะด้วยอ่ะ คุณพ่อครับ เป็นไปได้ไหมที่เป็นพวกนารีผล
อองฟองเมื่อวันก่อนที่ลูกนั่งทำการบ้าน ลูกเห็นอะไรแปลกๆใช่ไหม
เห็นอะไรยายฟอง
คือฟองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนตากฝนอยู่ข้างๆรั้วบ้านเรานะคะ
แล้วที่ว่าแปลกๆน่ะเขามีท่าทียังไง
ตรงกลางหัวเหมือนมีอะไรบางอย่าง แต่ฟองยังไม่ทันได้เห็นถนัด เขาก็ใส่หมวกซะก่อนค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องจริง พ่อว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาจะมาเอาคืนน่ะ
ไม่จริงน่ะหรือว่าพวกหล่อนเล็ดลอดออกมาระหว่างการขนส่งของนายศิรวิทย์
ถ้าจะไม่ดีแล้วค่ะพี่บอล แบบนี้พี่เกลอยู่ในอันตรายแน่ แม่เลี้ยงของเธอใช้ผลิตภัณฑ์นั่น ที่สำคัญเขาอยู่ข้างนายศิรวิทย์
ไม่มีทางพี่ตัดสินใจแล้วพี่จะหยุดวงจรอุบาทของคนโลภแบบนายศิรวิทย์เอง นี่คุณบอลคุณพาฉันมาเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลเนี่ยทำไมดูซีเรียสจังเธอน่าตอนนี้คุณหมอให้เยี่ยมแล้วผมอยากให้คุณพบเขาคุณเกล คุณจำผมได้ไหมผมเป็นคนพาคุณมาส่งโรงพยาบาลไง
อ๋อคุณขอบใจขอบใจนะ
ถ้าคุณจะกรุณาช่วยพูดออกมาให้ชัดๆได้ไหมครับต่อหน้าผู้หญิงคนนี้เลยว่านารีผลมันมีจริงๆจริงสิผมลืมโทรศัพท์แป๊บนะครับผมจะเอามาอัดเป็นวิดีโอคลิปเลยนี่คุณเขาเสียสตินะจะไปอะไรมากมายกับเขาคุณควรเชื่อผมสักทีว่านายศิรวิทย์มันกำลังทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมและถ้าแม่เลี้ยงคุณรู้เห็นด้วยนี่ถ้าคุณยังไม่รู้จริงก็อย่าใส่ความคุณแม่บุตรเจอแล้วไอ้มนุษย์สารเลวระหว่างอยู่ที่เกาะมันเห็นพวกพ้องของฉันเป็นเหมือนโสเภณี คุณแม่บุตรนี่นา ก่อนเกลจะเข้าบ้านน่ะแวะซื้อครีมที่ศูนย์คุณศิรวิทย์มาด้วยนะลูกนะ ได้สิคะคุณแม่ แต่พักนี้คุณแม่ชอบอยู่แต่ในห้องนะคะ ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่น่าจะพักผ่อนน้อย สิวมันขึ้นน่ะ เอาวะ ถึงตอนนี้จะยังไม่มีใครเชื่อหมอนั่น แต่ถ้าเรื่องมันกระจ่างเมื่อไหร่ เทปนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญ เฮ้ย มันเกิดขึ้นไวไปไหม หรือว่าพวกนารีผลมาแก้แค้นหมอเนี่ย อะไรกันน่ะ ฉันแค่ไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง ลองเป็นแบบนี้เปิดใจเชื่อผมได้หรือยังล่ะ คุณเกวลิน คุณแม่บุตรคะ เป็นยังไงบ้าง คุณแม่สวยอยู่แล้ว แค่เรื่องสิวไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ เกือบจะหายแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่ก็ออกไปได้แล้ว ขอให้แม่มั่นใจหน่อย อาหารวางไว้ที่โต๊ะทำงานแม่ แล้วออกไปก่อนเหมือนเดิมนะ ค่ะ
เช้าวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกตามเคยอ่ะ เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วสินะคะคุณแหวน ก็คงจะอย่างนั้นละจ้ะ แล้วนี่พนักงานใหม่ไปไหนซะล่ะ อุ๊ยคุณแหวนรายนั้นน่ะเหรอคะทำตัวปลีกวิเวกอยู่มุมโน้นนะคะท่าทางดีใจใหญ่ที่ฝนต้องเขามา ประหลาดคน
ฟังนะ เรื่องนารีผล ฉันเชื่อคุณก็ได้นะคุณบอล แต่เรื่องที่คุณบอกว่าคุณแม่บุตรของฉันรู้เห็นด้วยฉันขอค้านหัวชนฝา เอาเถอะ ผมเข้าใจ ผมรู้ว่าคุณรักเขา เขาเลี้ยงคุณมา ผมแค่จะมาบอกลาคุณชั่วคราว คุณต้องปกป้องดูแลตัวเองให้ดี ระหว่างที่ผมไม่อยู่ คุณจะไปไหน คุณบอล ผมก็แค่กำลังไปทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ถึงแม้มันจะเสี่ยงไปสักหน่อย เพื่อมนุษย์ เพื่อสิ่งมีชีวิตที่นายศิรวิทย์กำลังเบียดเบียนอยู่ ตามที่เห็นนะคะ ยังคงขายดิบขายดีเหมือนเดิมค่ะสำหรับครีมโสภาพฤกษาของคุณศิรวิทย์
ในที่สุดฉันก็ได้สิทธิเท่าเทียมกับผู้หญิงของคุณศิรวิทย์ทุกคน ได้คีย์การ์ดขึ้นมาบนห้องส่วนตัว
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
โถเอ้ย ต้องใส่รหัสเหรอเนี่ย ว่าจะเอาข้อมูลไปเอาหน้ากับบอลสักหน่อย
คุณแพม
คุณศิรวิทย์
ไม่ทราบว่าคุณมายุ่งอะไรกับคอมพิวเตอร์ในคอนโดผม
ก็แหมแพมมารอคุณนะคะ แล้วก็เบื่อเบื่อไม่คิดว่าคุณจะกลับมาเร็ว ไม่เอาค่ะแหมอย่าทำหน้าซีเรียสแบบนี้สิคะคุณศิรวิทย์ นะคะคุณดี
เอ้า บุษริน ว่ายังไง ผมเสร็จธุระพอดี
ประทานโทษนะคะ ที่ฉันถือวิสาสะฉันโทรมาแล้วคุณไม่รับนะคะ ก็เลยเข้ามาเลย ไม่คิดว่าคุณจะอยู่กับอีหนูคนใหม่
เอาล่ะ ไม่ต้องพูดให้มากความ มีธุระอะไรไปคุยกันข้างนอกแล้วกัน
หน้อย แม่สาวใหญ่ หาว่าฉันเป็นอีหนูงั้นเหรอ
เอาล่ะ นั่งเลยบุษริน คุณมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผมมา ผมรู้ดีว่าคุณคงไม่อยากให้ใครรับรู้ ผมก็เลยเลือกร้านชานเมืองให้
เอาล่ะไอบอลอุตส่าห์สะกดรอยตามมันมาตั้งไกลอ่ะเล่นให้เนียนนะเว้ย
<laughs> จะเรียกว่าสะกดรอยตามก็ไม่เชิงว่ะข้ารู้ว่ามันต้องมาร้านเนี้ย เรามาทางลัดถึงก่อนมันซะอีก
เอ็งพร้อมนะ
เออ เริ่มเลย
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ไอ้นักสืบกระจอก ให้ไปสืบครีมคู่แข่ง แค่เนี้ยก็ยังทำงานไม่สำเร็จ
แกต่างหากที่กระจอกอ่ะ ไม่มีเงินจ้างมากพอ สู้คู่แข่งยังไม่ได้เลย
น้อย ไอ้นี่
นี่ถ้าผมจำไม่ผิด คุณเป็นฝั่งนิรันดร์คอร์ปอเรชั่นใช่ไหมทำอะไรเกรงอกเกรงใจผมบ้าง ผมนั่งอยู่
ช่วยผมด้วยครับ คุณศิรวิทย์
ไอ้สว่าเอ้ย ไอ้นกสองหัว
แกนะแก พอกันที ต่อไปเนี้ย ฉันขออยู่ฝ่ายคุณศิรวิทย์ ข้อมูลของแก ฉันจะเอามาแฉให้หมด
ไอ้ระยำ เลี้ยงเสียเข้าสุก
พอได้แล้ว คุณสินะที่จ้างไอ้หมอเนี่ยเข้าไปสอดแนมที่แลบลับผมวันนั้น ไปซะ อย่าให้ผมต้องเรียกตำรวจ
โถ่เว้ย
ตายแล้วคุณศิรวิทย์ดูสิคะ ขัดผลประโยชน์กันเนี่ย น่ากลัวจริงๆ เลือดกำเดาเขาออกเยอะแยะเลยน่ะ
ว่ายังไง แกน่ะ ใช่คนเดียวกับที่บุกไปวันนั้นใช่ไหม
ครับ วันนั้นน่ะ ผมบุกไปกับแฟน ผมมันโง่เองที่ไปพักดีกับบริษัทกระจอกแบบนั้นน่ะ แต่ต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย ผมก็ยินดีทำให้คุณศิรวิทย์ครับ แผนเข้าถ้ำเสือของพระเอกเนี่ยจะไปได้รอดตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ต้องติดตามชมต่อไปนะคะ วันนี้ลงคลิปเดียวแต่ที่ช้าเนี่ยคิดพล็อตไม่ค่อยออกนะคะ บอกตรงๆเลย ให้กำลังใจหน่อยนะด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ